อันนี้นะพวก คือกูไม่ชอบสูตร กูชอบผลลัพธ์มากกว่า กูจะเทสเลย เอาแบบสัปดาห์นรกไปเลย เพราะว่ากูมั่นใจในวิชาของกู Dok hok ni kito cubo dulu lah, kito bek ni. Pah tu bermula apo? Kok lah nok basuh hok ni. Mugo motor hok besa doh, pah tu boh tigo la, tigo la harap duk tepi. ไม่เน้นสูตร เน้นที่ผลลัพธ์ครับ จัดไป ดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง จากปกติที่ใช้สามสี่ผืนเวลาปั่น อันนี้กูอัดเต็มยศเลย เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กัน ดูน้ำที่มันสลัดด้วย เวลานั้นปุ๊บ อันนี้ใช้กฎเขาเรียกอะไร แรงโน้มถ่วง จากน้อยไปหามาก คือมัน เวลามีเสียงตึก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  ห้ามเกิน 10 วินาที อันนี้คือใช้เต็มกำลังเลย กับตัว C ที่เปลี่ยนเมื่อกี้ อันนี้ตั้ง 2 นาทีพอ ขี้เกียจรอ อันนี้อะไหล่เดิม มันเสื่อมแล้ว กับสายที่ต่อผิดๆ บอกให้เจ้าของเก็บจบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กับ 2 นาทีว่าจะเป็นยังไง เอา Berat kepala. Ma'a salama fi amani syaikhana. Allahu Rabbirhamhu Rabbi ruhina ya Rabbana. ขยะอันตรายกรุณาเก็บด้วย บางทีก็ไม่ต้องดูข้างในว่าจะแห้งหรือไม่แห้ง ดูการสลัดน้ำก็ได้ อันนี้จากผ้าที่หมาดๆ แล้ว เครื่องซักผ้าสองถัง มันมีสองตัวมอเตอร์ อันนี้วันนี้คือมาทำฝั่งปั่นแห้ง คือไม่เกี่ยวกับตัวนี้เลย อันนี้มันก็ปกติ คือไม่ต้องยุ่งกับมัน คือมอเตอร์คนละตัว ตัว C คนละตัว ไม่เหมือนของออโต้นะ มันคนละแบบกัน อันนี้ตั้งเวลาไปที่นาทีครึ่ง เดี๋ยวไม่ครบเวลาก็ได้ แค่ฟังอันนี้ เดี๋ยวดูผลลัพธ์กันเลยว่าจะเป็นยังไง มันก็ประมาณนี้แหละคือ คล้ายๆกับว่าเครื่องบินกำลังแรงดิ่งอะไรประมาณนั้นแหละตอนที่แรกเริ่มจากนั้นก็ ขึ้นบนฟ้าแล้วเนี่ย ส่วนเรื่องนาฬิกาเขาเรียกอะไรสวิตช์ที่เปิดหมุนนั้น ตัวเลขนั้น แล้วแต่ บางคนนั้นหมุนสุดเลย มันไม่จำเป็นหรอก กับผ้าเต็มๆนี่2 นาทีก็เกินพออันนี้ถามจริงมันแห้งแล้วแบบนี้ถ้าคือมอเตอร์ปั่นหมาดไม่ใช่มอเตอร์ปั่นแห้ง ถ้าปั่นแห้งนี่อีกแบบหนึ่งคือแห้งสนิทเลยอันนี้แค่ปั่นหมาด เข้าใจตามนั้นด้วย บางคนนี่หมุนสุดเลยก็หมุนอยู่นั่นแหละ5 นาทีเสียค่าไฟไปฟรีๆ สมมติว่า3 นาที ตีเป็นเงิน2 บาท ก็เสียไปฟรีๆแค่2 นาทีก็รู้แล้ว อันนั้นแค่ตัวเลขอย่าหมุนให้มาก เพราะว่ามันปั่นหมาด ไม่ใช่ปั่นแห้ง และอีกอย่างบางคนเอาจากนี้ คือมันบิดๆแล้วมาใส่อันนี้ อันนั้นมันก็ไม่ใช่เพราะว่าอันนี้หน้าที่มันละไม่ต้องไปอะไรมาคือเอาอันนี้มาใส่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 แล้วก็เสียบ แล้วก็เปิดสวิตช์ ก็แบบนั้นแหละง่ายๆ ปั่นหมาดนะไม่ใช่ปั่นแห้ง ปั่นแห้งอีกแบบหนึ่งจัดไป รู้เรื่อง แต่สรุปคือ จะทำอะไรแบบนี้เรียนหนังสือด้วยกรุณาอ่านภาษาอังกฤษให้เป็นด้วยเพราะว่ามันจำเป็นมาก เข้าใจนะจัดไป